ดาบ Mailed Flower ดาบแจกฟรีจากกิจกรรม ใช้กับใครดีครับ คลิปนี้เรามาให้คำตอบกันสั้นๆกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวตัวดาบตัวนี้เลยครับ กับ Mailed Flower ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ เติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รายละเอียดของดาบตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมดาบตัวนี้นะเราจะได้ฟรีจากตัวของกิจกรรมพรจากสายลมและดอกไม้นะครับผมโดยให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำการไล่ตีลูกโป่งเนาะเพื่อนๆก็จะได้รับดาบมาฟรีๆแล้วครับส่วนไอเทมขัดเกลาต่างๆนะครับผมก็จะมาอยู่ตามร้านค้าแบบนี้ครับผมนี่เลยผมก็ทำการซื้อมาครบเรียบร้อยนะครับผมหลังจากขัดเกลาจนเต็มแล้วนะครับผมและอัพเลเวลจน เก้าสิบ ครับเรามาดูรายละเอียดของดาบนี้กันเริ่มจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานครับเริ่มต้นที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับสำหรับดาบสี่ดาวค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ครับถ้าเราเทียบกับดาบชำนาญธาตุอื่นๆนะครับผมก็อาจจะดูน้อยกว่านิดนึงเนาะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าตัวของความสามารถของเขาเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวครับภายใน แปด วินาทีนะครับหลังจากที่ตัวละครที่ใส่ดาบนี้เนี่ยใช้ skill ธาตุถูกศัตรูหรือว่าทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุครับเราจะได้รับตัวของค่าพลังโจมตี ยี่สิบสี่ หน่วยแล้วก็ค่าชำนาญธาตุ เก้าสิบหก หน่วยมาทันทีแบบง่ายๆเลยครับยกตัวอย่างนะครับผมเดย่าเนี่ยมีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หน่วยนะครับผมเราเอาเดย่าเนี่ยกดใช้ skill ธาตุถูกศัตรูไปนะครับผมกลับมาดูอีกหนึ่งครั้งก็จะเพิ่มมาเป็น สองร้อยหกสิบสอง ครับก็เรียกว่าเพิ่มกันมาง่ายๆเลย เก้าสิบหก หน่วยทันทีถ้านับดีๆเนี่ยดาบนี้เนี่ยก็เหมือนดาบชำนาญธาตุ สองร้อยหก หน่วยนั่นเองครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นดาบที่ค่าชำนาญธาตุสูงเลยแถมค่าพลังโจมตีตัวนี้เนี่ยก็ถูกเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมเมื่อกี้เราสังเกตแต่ชำนาญธาตุใช่ไหมจริงๆค่าพลังโจมตีก็ขยับมาเล็กน้อยครับ ซึ่งข้อเสียของดาบตัวนี้นะครับผมสมมุติว่าเนี่ยผมอยู่ในตัวละครอื่นนะเอาตัวละครอื่นนะครับทำ damage ไปนะครับมีการเกิด damage ใน skill ธาตุเกิดขึ้นนะครับผมทีนี้เรามาดู status ของเดย่ากันครับนี่เลยครับมันไม่ได้ถูกบวกเพิ่มเข้ามานะก็ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หน่วยนะครับกลับกันครับถ้าเราสลับเดย่าลงไปในสนามนะครับผมกด skill ธาตุไปตัวนี้นะครับก็จะได้ตัวของ buff เนาะ สลับออกปุ๊บนะครับผมมันก็จะอยู่ไปอีก แปด วินาทีนะครับในตัวของดาบเนาะนั่นก็หมายความว่า แปด วินาทีนี้อยู่นอกสนามไม่ได้นะก็ต้องสลับมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ถัดมาครับเรามาดูกันว่าตัวละครที่เหมาะกับการใช้ดาบนี้จะมีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยดาบนี้นะครับจะโดดเด่นสำหรับตัวของค่าพลังโจมตีก่อนเลยตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มีการใช้ค่าพลังโจมตีเนี่ยก็น่าพอหยิบมาใช้ได้ครับถ้าเราฟิลเตอร์ตัวละครดาบใหญ่ทั้งหมดในเกมนะครับมองหาตัวละครที่ได้ใช้ค่าพลังโจมตีแบบจริงๆจังๆนะครับผมก็จะตกไปดูกับตัวละครอย่างยูล่าดีลุกเลเซอร์ชงยุนเป่ยโตประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเซตของค่าพลังโจมตีครับถามว่าเหมาะขนาดนั้นไหม กลุ่มนี้ผมไม่เชียร์ให้ใส่เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีอาวุธที่มันเป็นสายค่าพลังโจมตีตรงๆ กับตัวอาวุธที่มันเป็นอัตราคลิกความแรงคลิกพวกนี้จะเหมาะกว่าครับ ถัดมาในกลุ่มที่สองนะครับผมสำหรับตัวของค่าชำนาญธาตุอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมเชียร์ที่สุดนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นตัวละครที่มีการใช้ค่าชำนาญธาตุนะ แล้วมีการแต้มพลังโจมตีไปด้วย แบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ เรามาดูกันว่าตัวละครที่จะเหมาะกับชำนาญธาตุเนี่ยจะมีตัวละครอะไรกันบ้างครับ ถ้าเราฟิลเตอร์ตัวละครดาบใหญ่ออกมานะครับผม เราก็จะเห็นว่าอย่างตัวละครที่มันเป็นธาตุหินเนาะ เราก็ตัดทิ้งไปได้เลยครับ ตัวละครที่เหมาะเนี่ยก็จะไปมองหาตัวละครที่สามารถปิดปฏิกิริยาได้ครับ เพื่อที่จะได้ใช้ค่าชำนาญธาตุ เราก็จะไปนึกถึงตัวละครอย่างเดย่าซายุเปยโตนะครับผม แล้วก็ตัวละครอย่างโดริครับ สำหรับเดย่าเนี่ยด้วยความสามารถของเขา skill ธาตุนะครับ มันจะเป็น damage ที่ปิดหลังเนาะของ damage อื่นๆครับ มันเลยเหมาะกับการที่ใส่พวกอะไรเกี่ยวกับชำนาญธาตุครับ เพื่อไปปิดปฏิกิริยาตัวอื่นๆ อันนี้ก็หยิบมาใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วนในส่วนของน้องซายุนะครับผมก็จะมีพรสวรรค์ต่างๆ ที่มีการหยิบค่าชำนาญธาตุมาใช้อย่างตัวของพรสวรรค์ติดตัวครับ ตัวนี้ก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตสูงขึ้นนะครับตามค่าชำนาญธาตุรวมไปถึงถ้าใครเนี่ยอัพกลุ่มดาวไปสูงๆนะครับอย่างเช่นกลุ่มดาวที่ หก ความแรงของ damage ต่างๆของซายุเนี่ยก็จะแรงขึ้นจากค่าชำนาญธาตุเพิ่มเติมไปด้วยครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ ตัวของชำนาญธาตุก็จะค่อนข้างหยิบมาใช้งานยากครับ ซึ่งที่ฟิลเตอร์ออกมาแล้วตัวละครที่เหมาะเนี่ยก็จะลำดับประมาณนี้เลยครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเป็นอัลไฮทัมนะตัวแรก อันนี้คือตัวแทนของตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามากับคาเว่นั่นเองครับสำหรับดาบนี้นะครับผมก็จะเป็นดาบที่เหมาะมากๆเลยครับสำหรับตัวละครอย่างคาเว่ที่จะมีการมายืนฟันอยู่ในสนามด้วย แล้วก็มีการใช้ค่าชำนาญธาตุเนี่ยเพื่อปิดปฏิกิริยาที่เป็นงอกเงยหรือว่าปฏิกิริยามะเฟืองของเรานั่นเองคาเว่จะเหมาะมากๆเลยครับสำหรับการใช้ตัวของ Mailed Flower ตัวนี้ครับถ้าลำดับแล้วนะครับผมดาบนี้จะเหมาะกับตัวละครคาเว่ที่สุดนะครับผมนี่คือตัวแทนคาเว่เฉยๆนะทุกคนลองมาก็อาจจะเป็นตัวละครอย่างเดย่าซายุแล้วก็เป่ยโตตามลำดับครับทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับดาบนี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการเลื่อนขั้นหรือว่า up level ของเขาในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมนะครับผมมันจะได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าด้วย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะใช้ดาบนี้ ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเล่นตัวละครอย่างคาเว่ในอนาคตนะครับผมให้อัพรอตั้งแต่อยู่ในช่วงระยะเวลากิจกรรมตอนนี้เลยนะอัพไป เก้าสิบ รอได้เลยครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้หยิบดาบ Mailed Flower มาใช้งานกันบ้างเนาะสำหรับตัวของอาวุธกิจกรรมเนี่ยหลายๆอันเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าอันนี้นะผมก็ยังมองว่าคาเว่น่าใช้อยู่ดีนะครับก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็เดย่าก็ขอตัวไปขวัดแขว่งดาบ Mailed Flower ตัวนี้ต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.